อืม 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 มา อืม ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> หลังจากไปเที่ยวสปปลาวมา อันยังไม่ได้ลงคลิปใครไม่ได้ตัดครับมื้อนี้มันยังเมื่อยๆอันอยู่มื้อนี้เลยตุ๋นนี่ ตุ๋นลิ้นวัวครับ อุ้ยอุ้ย <laughs> ลิ้นวัวตุ๋น อ่ะ มาได้ครับเด้อทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมโบเดีย ทั้งอ่าเกาหลีญี่ปุ่น เอเชียยุโรปอเมริกามากินนำกันนะพี่น้องเด้อ Xin chào อันนี้เป็นน้ำ เด่นอันเลยบออมฝ่าเหนืองช้ำงอนเวยเยามาพี่น้องคอแกแล้วก็ตัดก็จัดการก่อนนะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ต้องลอกออกครับเพอมันกินยาก Have to take this one out. Stew cow beef tongue today. โอเค ไปไปจัดจานก่อนครับเดี๋ยวไปศีรษะ ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปมากินนำกันได้ครับเด้อบ่ได้ห่างนะพี่น้องนะ อ่ะ อู้ มา ได้กัวเสียวเงาเดิมกับโซมาพี่น้อง อ้าย เพีย ตุยเปื่อยพี่น้อง ได้ครับเด้อ พี่น้อง ไปเที่ยวเวียงจันทน์มา เมืองเฟืองครับ อืม กับ อืม มันนี่แจ่วส้มครับ อืม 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 สามลูก พอ มา อืมพี่น้อง อืม อืม งอนลำงอนลำ Delicious อืม <coughs> จับอีหลีพี่น้อง ลองเอามาตุ๋นนะครับ อืม <laughs> ยังบ่ตาย <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพี่น้อง ใส่เกลือ Two hour I boil I boil it. อืม อืม อืมครับ อืม อร่อยมาก อืมเผ็ดเนาะ อืม อืม มา อืม แซ่บหลาย ไปเที่ยวเมืองเฟื่องพี่น้องทางสปปลาว ทักทายดีดี อืม อืมครับ พี่น้อง อืม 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 เลยบ่ออม งอนหลำ อืม อ๋อ อืมตัวพี่น้อง มา อืม ผักก็หมดแล้ว อืม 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 ปลายลิ้น อืม อืมครับ อืม แป๊บหนึ่ง อืม จบแล้ว เราเป็นแล้ว นี่ <coughs> มาสุดท้ายท้ายสุด อืม อืม อืมครับ อืม ข้าวเหนียว อืม แล้ว อ่ะบกสุดท้าย จวดพี่น้องเดี๋ยว <laughs> เต็มบก อืม อ๋อ อืมเดี๋ยวไปกินต่อ นี่พี่น้อง ตรงโคนลิ้น ตุนลิ้นวัว อ่ะมื้อนี้ผมพ่อทีมครับพี่น้องนะพ่อหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ <coughs> พ่อหายคิดถึง <laughs> ไปเที่ยวลาวหนึ่งสองหมื่นหนึ่งคืนมาอ่ะมื้อนี้ผมพ่อที่มื้อหน้าผมหาเรื่องมือมือแซ่บหน่อยเด็ดไม่กินไม่กินไม่กินที่เบิ้งไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาววีเซียนบ๊ายบายครับวิญญาณ love you all love you เวียดนามบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>